โอ้ยเหี้ย
ถึงแล้ว
อีกแล้ว ไม่ได้ตัวนี้
นี่ จับหัวหน่อย โหยังไม่ได้ขันนี่วะ ยังไม่ได้ขันสวิง
หนักนะ ปลาฉลามมาเนี่ย
เฮ้ยโคตรใหญ่ใหญ่จริง ใหญ่จริงอ่ะ โคตรใหญ่อ่ะ
ปลาฉลามมาเนี่ยเฮ้ยมันจะหลุด
ทำไม
ไอ้บังนี่
ยกดิอุ้ย ยก
โอ้ยเหี้ยลอยอยู่แล้วหมาเหรอ ข้างบนเลย มาอยู่เอานะเอากลับ แดกเหยื่อไปเท่าไหร่วันนั้นเอาเหยื่อไปวางไว้รักข้าวไปแดกของพอ
ก็สวัสดีนะทุกท่านนะครับวันนี้มา
มันเรือมา
สายวังนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็น
มัด
หันษานะครับ กับบจิก เฮดบัตนี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวดูมีผลงานกันหรือเปล่า ไปยางหันษา ล็อกแม่งเลยหมา นี่เหยื่อยางที่เราใช้นะปลายางหันษา ตัวนี้เด็ดนะบอกให้เลย มาแล้วหนึ่งแต้มนะเดี๋ยวเราเอาตัวเล็กก่อนนี่ใช้ตัวเล็ก โอ้โหหมานจริง ปลายางหันษากับหัวจิกของนเบียนะครับเฮดบัต นี่ก่อนเปิด นี่นเบียร์ ก่อน ปลาเจ้า
ดูด้วยขึ้นเปล่า ขึ้นจะได้จัดให้
เนี่ยสวิงนี่สวิง ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วย ชักออกอีกชักออกอีกชักสวิงออกอีก
เฮ้ยหมุนไม่ออก
ชักลงถึงลงไปลงก่อนลงก่อน ลง
เอ้ยมาตรงที่มันไม่มีอะไรด้วย
นี่
โอ้ยเหี้ย
ถึงแล้ว
อีกแล้ว ไม่ได้ตัวนี้
นี่ จับหัวหน่อย โหยังไม่ได้ขันนี่วะ ยังไม่ได้ขันสวิง
ลากขึ้นมา
โอ้โห เว้น โอ้โห เอ้ยดูลูกนี่ดู
เขาลากขึ้นไปได้ยังไงลากแล้วปลาหลุดนี่ไง
โอ้ ยวง วง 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 โอ้
ลากไม้มาหลุดข้างบนนี่ไง
โอ้ใหญ่โอ้ย ยังใหญ่อ่ะ
รู้ป่ะ
ลงเลย อยู่นี่นี่นี่ นี่ลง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  ลงลง ลง ต้องมาหน่อยต้องมาหน่อย
เอาเข้าข้างในวะเนี่ย
ยก ก่อนนะ ลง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  ลงลง เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยปลาอะไรวะเนี่ย เอ้ยปลาอะไรวะเนี่ย ไอ้บอมไปไหนวะบอม เฮียปลาอะไรวะเนี่ย โหดูดิ
เอาลูก
โอ้ย ใหญ่อีกแล้ว
อืม
บุ๋มแบม โอ้ใหญ่ด้วยใหญ่ใหญ่ใหญ่ โคตรใหญ่อ่ะ โคตรใหญ่ โอ้เบรกออก
ปลาฉลามปะเนี่ย
เฮ้ยโคตรใหญ่ใหญ่จริง ใหญ่จริงอ่ะ โคตรใหญ่อ่ะ
ปลาฉลามปะเนี่ยเฮ้ยมันจะหลุด
ทำไม
ไอ้บังนี่
ยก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 ดิอุ้ย
ใส่
ยกล่ะ
ใส่ไม่ถูกใส่ไม่ถูก
ยกเข้าอีกมันกัดหญ้าแล้ว
ไอ้เหี้ย
ช้อนหางดิช้อนหาง เดี๋ยวก็ไปหางก่อน มันติดหญ้า
เออหางไปแล้วว่า
เอ้ายก ยกยกก่อน ยก โอ้เชื่อมันใหญ่จริง มันใหญ่จริง โอ้โหมันใหญ่จริง
หายไปเนี่ย
โอ้โหถ่ายคลิปแต่ตอนตีไม่ได้ถ่าย โอ้ย ใหญ่จริงดู โอ้ยหันษา
กบย่าง แล้ว
หันษาพาซิ่ง
ได้เยอะเนี่ย นี่ตัวใหญ่
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปมา นี่มายางหันษาหัวจิกกระเบียหวานเจี๊ยบ อยู่ว่ะ ใส่สวิงให้ดีนะ อยู่ว่ะ เฮ้ย หลุดไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ฮะ ไปแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันลากเข้า กอไปเลย
ข่วยเอ้ย สัตว์เอ้ย แม่ง ข่วยเอ้ยแม่ง โอ้โหมันกัดสองทีนะ เต็มข้อเลยนะ แม่ง ก็ดีด้วยเฮีย